ทุกคนเราอยู่ที่ไหนรู้ป่ะนี่ดูต้นยางยักษ์สีใหญ่มากที่ธนาคารออมสินหนองหอยทุกคนซึ่งเรามาตรงนี้ค่ายกาวิระและโรงแรมปางวิมานสวยๆอยู่ในซอยตรงนี้ฮะเราเจอโจ๊กช้างม้อยทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแซบนี่ฮะโจ๊กช้างม้อยอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะนี่โจ๊กช้างม้อยฮะ มีโจ๊กเครื่องในซี่โครงเห็ดหอมนะฮะข้าวต้มหมูปลากุ้งมีหมดเลยทุกคนเราซอย12 สิงหาซอย1ทุกคนจ้ะเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปก็ไปลำพูนนะทุกคน ถนนเชียงใหม่ลำพูนจะมีถนนเนี่ยฮะที่ยาวไปถึงลำพูนแล้วก็ต้นยางนาที่ปลูกในรัชกาลที่5ทุกคนจ้ะใหญ่มากเห็นไหมใหญ่ยักษ์มากไหม อยู่ในเส้นถนนเส้นนี้ในประเทศไทยที่เดียวในโลกเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญนะ ที่สำคัญ สำคัญยังไง ต้นยางนานี่ไงที่เป็นประวัติศาสตร์ว่าปลูกสมัยร.5 เพื่อเป็นตำนานความรักเจ้าดารารัศมีนะฮะที่ฟังมานะทุกคนนะปลูกนานมากเลยปลูกตั้งแต่เนี่ยฮะ จากแถวบริเวณก่อนถึงเลยค่ายกาวิระมาจากของเชียงใหม่ก็เลยถ้าถึงเข้าลำพูนเมื่อไหร่ต้นยางนาก็จะหมดเลยจะเป็นต้นอะไรแทนนะต้นคล้ายๆกับเป็นต้นราชพฤกษ์อะไรประมาณนี้ฮะทุกคน นะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะฮะทุกคนจากที่เราออกมาเดินชิลมากเดี๋ยวต้องรีบกลับไปไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่ปางวิมาน ไลฟ์สด นะฮะ บรรยากาศนะฮะจะได้แบบชิลๆทุกคน นะครับ นี่ ให้ชมบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นเช้ามีอาหารเช้าแล้วตอนเที่ยงก็อาจจะแบบทำหลักสูตรทำนู่นทำนี่ทำนั่นและก็อาจจะหาร้านคาเฟ่เล็กๆนะครับ นั่งถ่ายให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแถวๆนี้มาพักที่นี่นอนที่นี่แล้วเนี่ยก็ไม่ไกลจากแม่น้ำปิงไม่ไกลจาก เขาเรียกว่าอะไรสะพานนวรัตน์แล้วนะค่ายกาวิระก็ใครจะมาสักการะพระเจ้ากาวิระก็ได้อนุสาวรีย์ของท่านก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าเกิดเรามาจากสะพานนวรัตน์ก็จะถึงก่อนโรงแรมปางวิมานครับทุกคน น่ารักมากทุกคนดูสิ โรงแรมราชเวศใช่ไหมนี่โรงแรมราชเวศทุกคน โอ้อยู่ต้นใหญ่มากเลยทุกคนอุ้ยมีฝรั่งด้วยทุกคน ต้นใหญ่มากอะยางนาทุกคนจ๋า รู้จักไหมยางนาที่มันตกลงมาแล้วมันจะหมุนติ้ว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 อะฮะ ถ้าเกิดเราพูดแล้วมันมีตกลงมาให้เราเห็นนี่คืออัศจรรย์เลยนะ ใช่ไหมทุกคน มันจะมีดอกลูกลงมาร่วงลงมาหมุนติ้ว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 นี่ฮะสูงยักษ์เลย นะครับ นี่ไงใช่ไหม ใช่ไหมฮะทุกคน ไม่ใช่ อาจจะกำลังเป็นดอกอยู่อะฮะ ทุกคนดูสิสวยไหมล่ะ เนี่ยสวยมาก อ๋อนี่ไงทุกคน ฮ่องกงวอฟเฟิลฮ่องกงฮ่องกงฮ่องกงใช่ไหมฮ่องกงวอฟเฟิล นี่ไง มีก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก หวานขนมนี่ไงร้านนี้ไงที่เราอยากมา เฉาก๊วยเต็งหนึ่ง เพนกวินวอฟเฟิลทุกคน นี่เข้าไปในไลน์ได้เลยนะอ๋อนี่ไงก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกน่าทานมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดีกว่าตอนเที่ยงๆเนาะ รสมาก นะฮะ รสมากเลยเจอโดยบังเอิญกำลังมาพรุ่งนี้นะอยากจะมาพรุ่งนี้ นี่เปิดทุกวันเลยฮะ11 โมงนะฮะทุกคนมาสนับสนุนได้อยู่เยื้องๆกับต้นยางนาต้นไหนอะ ต้นที่อยู่ตรง ร้าน ฮ่องกงวอฟเฟิลจะอยู่ตรงข้ามกับ บริษัทนิ่มรีซิ่งนี่ไงทุกคนแดงๆเนี่ยนะฮะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาตามหาอีกทีหนึ่งนะฮะ ใกล้กับปั๊มบางจากเลยจากทุกคนจ๋า เลิศมาก นะฮะ เลิศที่สุด ทุกคนเห็นไหม บรรยากาศกว้างขวางห้องกว้างทีวีจอแบนเดี๋ยวเปิดทีวีให้ดูก่อนทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าทีวีจอแบนของเราเนี่ย ไม่ นู่นนี่นั่นนะฮะเห็นไหมฮะรอแป๊บหนึ่งก็จะติดนี่ฮะอาจจะรกนิดนึงไม่ต้องสร้างภาพทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดช่องให้ดูนะมีสารพัดช่องเลยทุกคน